สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่สิริมงคลนะคะแล้วก็ประชาชนที่ติดตามฟังไลฟ์นะคะจากพักเก้าไกลค่ะวันนี้นะคะดิฉันเองในฐานะตัวแทนของกรรมธิการในสัดส่วนของพักเก้าไกลนะคะร่วมกับอาจารย์จรุรเชษฐ์ประวิมุม้มมและสส,สชัย,ยพลสะท้อนดีนะคะซึ่งเราทั้ง3คนเนี่ยเป็นกรรมธิการในสัดส่วนพักเก้าไกลกันทั้งทั้งสามคนนะคะวันนี้เราก็จะมาสรุปจบนะคะบทของ บทบาทของการทําหน้าที่เป็นกรรมธิการงบประมาณนะคะในปีนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่กรรมธิการเนี่ยทำงานกันอ,อย่างค่อนข้างกระชับนะคะในขณะที่ในปีที่ผ่านมาเราจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ70-90วันเนี่ยในปีนี้เราสามารถที่จะทําได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าในฐานะฝ่ายค้าเนี่ยเราก็มี ส่วนร่วมในการที่จะทําให้การพิจารณางบประมาณในปีนี้รวดเร็วยิ่งขึ้นที่เราจําเป็นที่จะต้องทําให้ให้เร็วขึ้นเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษที่งบประมาณเนี่ออกล่าช้าไปประมาณเ,าเกินกว่า6เดือนนะคะซึ่งเท่าที่ดิฉันจําได้เนี่ยก็ยังไม่เคยมีปีไหนที่เราออกงบประมาณช้าแบบนี้มาก่อนนะคะก็เราก็เลยเป็นหนึ่งในเ,เรียวแรงนะคะมือไม้ที่จะทําให้งบประมาณในปีนี้ออกได้เร็ว นนะะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะออกได้เร็วขึ้นก็เนื่องมาจากว่าการพิจารณางบประมาณของปีนี้นะคะเนื่องจากว่าพอมันออกล่าช้านะคะมันมีสิ่งที่เรียกว่างบที่ใช้ไปคลางก่อนนะคะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปีไหนที่งบประมาณไม่สามารถออกได้ตามปีงบประมาณนะคะก็จําเป็นที่จะต้องมีการใช้งบประมาณในปีก่อนหน้าไปคลางคลงนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็มีการ อนุมัติตัวหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้งบประมาณไปทานก่อนแล้วนะคะขอสไลด์ขึ้นด้วยนะคะเราก็มีการใช้มีออกหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ให้ความผิดชอบตามคาแนะนําของผู้ในการสํานักงบประมาณนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยแต่ละหน่วยงานก็จะมีการทําแผนงานออกมานะคะทำแผนงานออกมาซึ่งในแผนงานเนี่ยแต่ละคนก็จะบอกว่ามันจะใช้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้งบจะล่าช้าเนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพแต่ในความเป็นจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอิสระในการที่จะตั้งงบประมาณที่เป็นโครงการเดิมของปีที่แล้วค่อนข้างสูงงบลงทุนก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งไม่ได้เลยถ้าปลูกพันธุ์มาจากปีก่อนหน้าเนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนั้นได้นะคะงบลงทุนปีเดียวถ้าจําเป็นที่จะต้องตั้งนะคะอนอะุสนักงบก็มีอำน,นาจที่จะอนุมัติได้เช่นเดียวกันในส่วนที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ก็คืองบลงทุนที่มีลักษณะผูกพันหลายๆปีซึ่งอ,อย่างเช่น การจัดซื้อเอาวุธยุดโธุปกรณ์หรือว่าจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่จําเป็นที่จต้องมีการผ่อนจ่ายหลายๆงวดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะทําไม่ได้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะจากงบประมาณปี66ที่ที่ทางาสนักงบเนี่ยมีอนุมัติหลักเกณฑ์ว่าสามารถที่จะ ขอได้2ใน3ของของปี66นะคะซึ่งจาก3.185ล้านล้านเนี่ย2ใน3เนี่ยก็ประมาณ2ล้านล้านแล้วนะคะแต่ว่าในขณะที่พอส่งแผนงานมาจริงๆเนี่ยผอ,อสนักงบประมาณเนี่ยอนุมัติไปทั้งสิ้น58.8 เซนะคะซึ่งก็คือประมาณเกือบเกือบ6 0นะที่มีการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันอนุมัติไปแล้วหน่วยงานก็เริ่มใช้ไปแล้วตั้งแต่ต้นปีนประมาณน่เดือนตุลาคมเป็นต้นมานะคะและพอสภาเข้ามาพิจารณาเงินก้อน3.48ล,ะล,ะล,ะละ้านล้านก็จะมีราวๆเกืบอบเกือบ2ล้านล้านตรงนี้ที่ถูกอนุมัติไปแล้วแล้วก็ใช้ไปแล้ว ดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ยสภาเนี่ยมีอำนาจที่จะพิจารณาจริงจจังๆปรับลดอะไรได้ไม่ได้เนี่ยเพียงแค่4ีเเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทําให้การพิจารณางบประมาณในปีนี้เนี่ยสามารถทําได้อย่างรวดเร็วแต่วิธีการแบบนี้เนี่ยมันก็มีปัญหามีช่องโหว่อยู่เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทําตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสหนึ่งนะคะแล้วก็พรบวิธีการงบประมาณก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่า ตอนเขาอนุมัติหลักเกณฑ์ว่าใช้อะไรได้ใช้อะไรไม่ได้เนี่ยในขั้นตอนนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรียังเป็นผู้ที่เข้ามาเห็นชอบนะคะคือเป็นคนที่ต้องต้องอรับผิดรับชอบในเรื่องนี้แต่ว่าเมื่อหน่วยงานส่งแผนงบประมาณมาไม้ว่าจะใช้เป็นกางก่อนอะไรบ้างเนี่ยมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจที่จะอนุมัตินั่นก็คือ ผอ,อสํานักงบประมาณนะคะซึ่งเท่ากับว่าอํานาจในการอนุมัติงบตกไปอยู่ที่ผอ,อสํานักงบประมาณแต่เพียงผู้เดียวดังนั้นที่ผอ,อสำนักงานนี้มาจากการแต่งตั้งนะคะดัะนั้นเนี่ยเราเลยเคิดว่าช่องโหว่ตรงนี้ความจริงแล้วเนี่ยตัวแผนงานต่างๆที่สภาเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปตัดเข้าไปยุ่งอะไรแล้วเนี่ยควรจะต้องได้รับการอนุมัติโดยคอรมองหรือนายกรัฐมนตรี เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบกับชอบในตัวงบประมาณในส่วนที่สภาไม่สามารถเข้าไปพิจารณาได้ไม่สามารถเข้าไปปรับลดได้นะคะมีเกิดเหตุการณ์ในห้องอนุกรรมธิการเช่นเดียวกันที่ไปตัดโครงการบางโครงการแล้วจําเป็นที่จะต้องมมกคืนในภายหลังเพราะว่าหน่วยงานบอกว่าฉันใช้ไป็ความก่อนแล้วเธอไม่มีสิทธิ์ม,มาตัดน,นะคะนั่นก็คือแผนงานบูรณาการยาเสพติดเป็นต้นนะคะทั้งกอรมนกองทัพบกกองทัพเรือเนี่ย ก็มีการใช้งบประมาณไปแล้วก็คือใช้ไปกลางก่อตามที่ได้รับอนุมัตินะคะแต่ว่าสภาเองก็ต้องคืนเข้าไปเพราะว่าเขาได้ใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของปีงบประมาณนี้นะคะแล้วเราคิดว่าในหลายๆครั้งที่การจัดตั้งรัฐบาลไปไปได้อย่างล่าช้านะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรืออย่างอย่างมากที่สุดก็คืออีก4ปีข้างหน้าเราก็อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะอยากให้เป็นบทเรียนว่าคนที่จะมีอำนาจในการอนุมัติแผนง,งานใช้งบปรมาณกลางก่อนควรจะต้องเป็นคณะรัฐมนตรีนะคะทีนี้เข้ามาดูกันว่าวันปีนี้เนี่ยมีเรื่อง ที่ประหลาดนะคะหรือว่าแปลกใหม่อีกบ้างนะคะ ตามปกติแล้วในทุกๆปีเนี่ยคณะกรรมาการงบประมาณซึ่งมีราวๆเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยนะคะก็จะแต่งตั้งอนุกรรมาการขึ้นมาทํางานแทนนะคะเพราะว่าก็จะเรื่องของความที่จะต้องลงรายละเอียดในใน,ใน,ใ,นในรายโครงการก็จะไม่สามารถที่จะพิจารณาในห้องกรรมธิกรรมการการซึ่งมีกรรมาการเยอะมากนะคะเจ็ดสิบกว่าคนได้ก็จะแบ่งงานไปให้อนุกรรมาการแต่ละคณะเนี่ยเป็นคนทานะคะทีนี้ ปกติเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการแบ่งตามรายการนะดขอ,อยืมคำพูดของอสอสอนาทพงเรือปัญญาวุฒิหรือสอสอเทงนะคะเขาบอกว่าแบ่งตามผู้รับเหมาเฝ้าห้องแต่ละห้อง 6, นะคะก็คือห้องอนุก็จะมีห้องอนอุสิ่งปลูกสร้างอาคารที่ดินนะคะอนุครุภัณฑ์นะคะ เป็นอนุกรรมธิการที่ดูเรื่องของงบดาเนินงานอบรมสัมมนาเดินทางต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าปีนี้มีเรื่องแปลกใหม่ค่ะจะแม้ว่าทางกรรมธิการในสัดส่วนก้าวไกลเนี่ยพยายามจะผลักดันให้เราเริ่มที่จะแบ่งอนุกรรมธิการตามยุทธศาสตร์การจัดสรรป,ประมาณซึ่งจะล้อกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นผลแล้วก็สรุปจบที่แบบนี้ค่ะก็คือแบ่งกันตามกระทรวงเลยนะคะแล้วก็มันก็จะมีการตั้งชื่อ ของแต่ละอนุแต่ว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยแต่ละอนุกรรมธิการเนี่ยมันจะมีความเป็นเจ้าข้อเจ้าของนะคะของแต่ละรัฐมนตรีที่มามาจากสกัดพักการเมืองเดียวกันอยู่นะคะอย่างอนุบริหารเนี่ยนะคะถ้าเราดูตัวกระทรวงส่วนใหญ่ในในอนุนั้นนะคะเราก็จะเดาได้ว่าประธานอนุกรรมธิการจะมาจากพักไหนนะคะอย่างเช่นเศรษฐกิจ เศรษฐก,กิจสอ2นะคะอธิการที่3เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าอุตสาหกรรมกับพลังงานนั้นรัฐมนตรีมาจากพักรัฐไทยสร้างชาตินะคะดังนั้นตัวประธานของอธิการเศรษฐกิจสองก็จะมาจากพัก รวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันนะคะ,ะเช่นเดียวกันกับทรัพยากรขุคคลนะสะื่อษาธิการผู้ชมศึกษาแรงงานเราก็ทราบว่ามาจากาพักภูมิใจไทยนะคะประธานคณะอนุกรรมธิการนี้ก็จะมาจากาพักภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะ,ะซึ่งก็ก็มีเสียงเสียงบน่นเสียง เสียงหงใหญ่นะคะมาจากในหลายๆกรรมธิการแล้วก็อนุกรรมธิการด้วยเช่นเดียวกันว่า,าทําจัดแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเ,เหตุการณ์ที่จะมีการเข้ามาปกป้องวบของอรัฐมนตรีหรือไม่นะคะซึ่งาจากที่มีการไปสังเกตการก็จะพบว่าในบางอนุกรรมธิการนี่ก็จะมีผู้ที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเองรัฐมนตรีช่วยหรือแม้กระทั่งเลข,ขาธิการ รัฐมนตรีเนี่ยก็จะมานั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะอาจจะเป็นในฐานะในฐานะอนุกรรมธิการบ้างหรือว่าในฐานะผู้สังเกตการที่เป็นสสก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เ,เรียกว่าไม่ไม่ได้เห็นด้วยกับแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะแต่ว่าก็เ,เป็นบทเรียน,นะคะ่ะว่าในปีหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการจัดอนุกรรมธิการเช่นนี้อีกนะคะแล้วก็แต่ละ แต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็ก็ถูกตัดงบไปอย่างที่เราเห็นกันนะคะแต่ว,ว่า,าสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือว่ามันมีความพยายามที่จะมาเร่งตัดกันในช่วงวันหรือว่าอาทิตย์สุดท้ายของของการพิจารณาหอกรรมธิการเรียกว่าวันสุดท้ายสุดท้ายเลยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอไอเทมรายการใหญ่ๆอย่างเรือฟรีเกตนี่ก็ตัดวันสุดท้ายนะคะ จริงๆแล้วการก่อสร้างกันเวที่2อของสนามบินอุตะเภาของกองทัพเรือเนี่ยก็ก็ถูกตัดวันสุดท้ายแต่ว่ามีการอุทณยแล้วก็คืนไปนะคะแล้วก็ยังมีอ,อีกหลายรายการที่ก็มาตัดกันต่อในในห้องกรรมธิการใหญ่ก็มีนะคะกอะ็อันเรื่องมาจากว่าถ้าเราดูเนี่ยหลายๆกรรมธิการอนุกรรมธิการเนี่ยจะตัดกันได้แค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ นนะก็อาจจะมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าควรจะต้องไปถึงเท่าไหร่หรือเปล่าถึงพอไม่ถึงเป้าเนี่ยก็จะมาเร่งทํายอดเอากันในวันหลังๆนะคะส่วนแผนูรณาการเนี่ยในความเป็นแผนูริาณการเนี่ย,าายจะเป็นแผนที่มีการตัดมากที่สุดด้วยซ้ำไปนะคะเป็นเรียกได้ว่าไม่มีไม่มีเจ้าที่ไม่มีเจ้าภาพไม่มีเจ้าข้าวเจ้าของนะคะก็จะโดนตัดเยอะหน่อยนะคะในห้องคณะกรรมการจริงๆตัดไปประมาณ3,000ล้าน แต่ว่ามีการอุทธร์การอุตลุดนะคะประมาณ24รายการแทบจะเยอะที่สุดในบรรดาอนุกรรมธิการทั้งหมดแล้วนะคือหน่วยงานก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถูกตัดนะคะแล้วก็เข้ามาอุทธร์นะคะมะีหนึ่งกรณีที่ท่า,ท,าที่จะน่าตกอ,อกตกใจก็คือกรมทรัพยากรน,น้ําบาดาลนะคะได้ได้งบประมาณถ้าเราหักในส่วนที่เป็นงบบุคลากรแล้วเขาไ,ได้งบประมาณ2,000กว่าล้านซึ่ง2,000กว่ลาล้านเนี่ยอยู่ในแผนบุรณาการบริหาร สัจการทรัพยากรน,น้ําที่เราเรียกกันเล่นๆว่าแผนบูน้ำเนี่ยประมาณ2,000ล้าน2,000ล้านแผนคณะอนุกรรมธิการน,นี้ถูกตัดงบเข้าไปประมาณ1,500ล้านตัดไป1,500จากงบที่ได้2 0 0 0นะคะแต่ว่า เดชบุญก็มีการเข้ามาอุทธรณ์ในห้องใหญ่แล้วก็ห้องกับบรรณการใหญ่ก็มีมติที่จะคืนงบประมาณต,ตรงนั้นไปนะคะว่าเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในแต่ละห้องอนุกรรมธิการนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้มาลงกระเลกการสรุปโดยสรุปแล้วนะคะทั้งแอนุกรรมธิการตัดงบประมาณไปได้9ก้าพันเล้านบาทนะคะ พตัดม่ได้นะคะตามประเพณีปฏิบัติทั่วไปเราก็จะ,ะส่งต่องบประมาณในส่วนที่เราตัดได้เนี่ยไปยังหน่วยงานต่างๆที่เขาเข้ามาของบเพิ่มนะคะก็คือ,อจากที่เคยขอไปแล้วโดนชนักงบตัดแล้วก็มาขออีกรอบนึงเผื่อว่าจะได้นะคะจากที่เราเห็นนะคะจากที่ตัดมาได้9,200ล้านบาทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปลงงบกลาง ทุกคนอาจจะเอ๊ะทำไมไปลงงบกลางอีกแล้วทั้งนั้นที่มันไม่สมควรนะว่าก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทําไมรอบนี้เราถึงเป็นหนึ่งในเสียงที่เห็นด้วยกับการที่จะลงงบกลางนะคะอ่าอเทมที่เพิ่มขึ้นมานะะกระรวงที่ได้เพิ่มรองลงมาก็คือกระทรวงแรงงานอันนี้ก็เป็นจากความพยายามของการบรมมิการในส่วนพักเก้าไกลที่จะ,ะแปลง,งบไปเพิ่มให้กับ สำนนก,การประกันสังคมนะคะในส่วนของเงินสมทบเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยรัฐบาลเนี่ยติดหนี้กองทุนประกันสังคมอยู่เจ0ดหมกว่าล้านนะคะแล้วก็ใช้คืนไม่เคยไม่เคยครบสักทีนะคะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยไม่เคยจ่ายดอกเบีย้ยด้วยนะคะทุกวันนี้ผู้ประกันตนเนี่ยกำลังถูก ถูกรัฐบาลเนี่ยเล่นตุกติกอยู่นะคะก็คือทุกวันนี้ผู้ประกันตนเนี่ยต้องส่งทุกเดือนไม่เคยขาดขาดไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเขามาหักจากเงินเดือนของเราเลยแต่รัฐบาลเนี่ยกับไม่ยอมส่งเงินสมทบนะคะตามหน้าที่ของเขาเองนะคะเราก็เลยไปถูกถามแล้วก็ได้กลับมา500ล้านบาทนะคะส่วนกระทรวงที่ถูกตัดมากที่สุดก็ไม่ต้อง ใน้องสื่อนะคะก็คือเป็นกระทรวงกลาโหมซึ่งชิ้นใหญ่ที่สุดรายการใหญ่ที่สุดที่ถูกตัดก็คือเรือฟรีเกตนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวออสอสอเฉยพลนนจะมาให้คำอธิบายว่า ทำไมทางพักคเก้ากลาเองสัดส่วนของพักคเก้ากลาเองเราถึงได้เห็นด้วยกับการที่จะมีเรือฟรีเกตท,ทั้งที่เอาข้อจริงแล้วเราดูเหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางกองทัพกับกลาโหมมาโดยตลอดแต่ทําไมเราถึงเห็นด้วยกับการซื้อเรือฟรีเกตนะคะเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันแตกต่างกับเรือดำน้า อย่างมากนะคะแล้วเราก็คิดว่าเราอยู่บนฐานของเหตุผลเราไม่ได้จงเกลียดจงชังกลาโหมแต่อย่างใดนะคะก็ว่าตามเหตุตามผลค่ะลองลงมาก็คือกระทรวงมหาดไทยค่ะนี่ก็เป็นฝีมือนะคะของกรรมการพักเก้าวไกลในการตัดฝายแกนปินซีเมนต์นะคะซึ่งพอตัดไปแล้วเนี่ยก็มีเสียง เสียงตอบรับที่มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะวันนี้ก็เลยจะมีอาจารย์สุรเชษที่เป็นคนที่ลงไปตัดถึงห้องอนุนะคะแล้วก็อนุกรรมธิการเสียงส่วนใหญ่ก็โหวตให้ตัดตามที่อาจารย์สุรเชษได้นําเสนอเนี่ยเราก็จะมาเล่าอธิบายเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทําให้เราถึงอยากที่จะต้องตัดโครงการนี้ให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราแปลเพิ่มจากเงิน9,200ล้านบาทนะ,ะอย่างที่บอกว่าเข้างบกลางไปแล้ว8,000กว่าล้านนะคะของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นระบบ สารสนเทศเป็นระบบไอทีสำหรับการเป็นระบบเลื่อนวิทยาฐานะของครูท้องถิ่นนะคะของกงระทรวงแรงงานอย่างที่บอกเป็นเนงินสมทุกของประกันสังคมนะคะแล้วก็มีหน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆที่เข้ามาขอรายยติเพิ่มนะคะตามมาตรา141เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเ,เพื่อให้ดํารงของความเป็นองค์กรอิสระเนี่ยเขาสามารถที่จะมาของบประมาณเพิ่มกับก,บกรรมธิการได้โดยตรงนะคะส่วนแผนงานบะุคลากร,กรก็คือเป็นกวงเงินเดือนบุคลากรของของค์กรอิสระ ที่มีการตั้งไว้ไม่เพียงพอนะคะ ทีนี้ามาดูกันค่ะว่างบกลางเนี่ยทำไมเราถึงอยากให้นะคะตอนที่อภิปรายงบาระที่หนึ่งในเดนได้พูดถึงเรื่องการที่ปีนี้เนี่ยมันมีงบประมาณที่เรียกว่าแผนชดใช้เงินคงคลังอยู่ประมาณคือเกือบ1.2แสนล้านบาทนะคะก็คือปีนี้นี่เยอะมากเป็นประวัติการแล้วก็กลายเป็นว่างบประมาณที่มันเพิ่มขึ้นมาเกือบเกือบ3แสนล้านเนี่ยใช้ไม่ได้จริงทั้ง3แสนล้านเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเอาไปคืนเงินคงคลังที่ใช้งบประมาณ แต่ละปีไม่พอแล้วก็ ก็ต้องไปล้วงเงินโผงคลางออกมาใช้ซึ่งเงินที่ออามาใช้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าที่มันจะเกิดขึ้นเราควรจะต้องตั้งงบมาณไว้อย่างพอเพียงพอได้ไม่ว่าจะเป็นวีหวัดบำเหน็จนานเงินเดือนข้าราชาการอย่างงี้เป็นต้นนะคะหรือว่าเงินชดระหนี้นะคะเราก็เลยเได้อภิบายเรื่องนี้ให้รัฐบาลได้ทราบนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ยังพลาดอยู่เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวบีหวัดบำเหน็จนานนี่น่าจะตั้งงบขาดไปถึง4ี่เกืบ 3, อบสามหมื่นล้าน,นะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลของข้าราชการเนี่ยก็ตั้งถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนาะซึ่งมันไม่น่าจะต่างกันมากข้าราชการที่ป่วยเนี่ยมันมีแต่จะป่วยเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เข้าสู่เ,เป็นผู้สูงวัยกันมากขึ้นก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมากขึ้นก็ตั้งขาดไปประมาณ20,000ล้านเมื่อมีการตัดลดงบประมาณได้นะคะทางสำนักงบประมาณเองเนี่ยเป็นคนที่เสนอรายการ2รายการนี้เข้ามานะคะ รายการละหมื่นกว่าล้านนะคะก็เป็นการยอมรับไปในตัวว่าสิ่งที่ที่ฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะว่าเขาตั้งงบไปค่ะจริงๆแล้วก็ดังนั้นเนี่อาเขาขอเข้ามาก็ก็เลยอนุมัติให้แต่เนื่องจากว่า ดามาได้น้อยตัดมาได้แค่900 0ก็เลยแบ่งให้กับค่าใช้จ่าย 3, รักษาพยาบาลแล้วก็บี้ตหวัดบัมเหน็บนาญอย่างละแค่ประมาณ ,3,000 3,000ล้านนะคะตามรายการนี้แล้วก็แน่นอนว่ายังมีการใส่เงินลงไปที่เงินสำร,รองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นซึ่งอ,อ,อย่างที่อันนี้มันคืองบกลางเจ้าจปัญหาที่เรามักจะมีปัญหาเพราะว่าตรวจสอบได้ยากนะคะนายกรัฐมนตรีมนีอยหน้าเต็มนะคะถ้าต่ำกว่าสิล้านอำนาจอยู่ในมือพอสำนักงบประมาณเลยด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าทาง ี้เนี่ยก็ขอมาแค่หนึ่งพันล้านเราก็เลยขอแลกกับการที่เราจะเพิ่มเงินในกองทุนประกันสังคมที่เป็นการใช้หนี้ที่ตั้งไว้ไม่เพียงพอแทนนะคะก็ถือว่า,าก็เป็นการที่เราจะต้องเข้าไปเจราจาต่อรองแล้วก็ประนีประนองทั้งสองฝั่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ที่เราอยากได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลของการทำงานนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ ในระยะเวลาเดือนกว่าในการทําหน้าที่กรรมธิการ,การ,ป,ราประมาณปี67นะคะก็ก็สามารถทําไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทําให้เราสามารถพิจารณาวาระ2วาระ3ได้เร็วกว่ากำหนดประมาณ3อาทิตย์ด้วยกันนะคะซึ่งการอภิปรายในวาระ2วาระ3จะเกิดขึ้นในวันที่20 21-22มีนาคมนี้นะคะก็รายละเอียดว่าสรุปแล้วเนี่ยในแต่ละกระทรวงนะคะมีอะไรที่น่าสนใจที่เราอยากตัดแล้วยังตัดไม่ได้หรือในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือว่าเราไม่ได้เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยก็ขอให้ประชาชนได้ติดตามการอภิปรายของสอสก้าวไกลในอาทิตย์หน้านะคะ21-22มีนาคมนี้ค่ะ